สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆช่องทางนะครับ YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ พามาชมนะครับ Master Design นะครับ ME เก้าพัน นะครับ ก็มีมาทั้งหมดอยู่สองแท่นนะครับ อันนี้ผมได้เปิดฝานะครับ ออกเรียบร้อยนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมนะครับหม้อแปลงใหญ่มากนะครับ อันนี้ เอ็ม อี นะครับ Master Design ME ห้าพัน นะครับ จะเป็นของคลาสของอ่า เอช ดี นะครับ ตัวนี้นะครับคลาส เอช ดี นะครับ สาม ยู ลูก ยี่สิบเอ็ด อ่านะครับ คาปาสอง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง ตัวนะครับ คาปานะครับ แรงนะครับ อันนี้สามารถขับยี่สิบเอ็ดได้นะครับ ขับยี่สิบเอ็ดได้อ่าแปดดอกนะครับ แล้วก็สิบแปดได้แปดดอกนะครับ ในแท่นเดียวกันนะครับ แท่นเดียวนะครับขับได้แปดดอกนะครับ ข้างในก็ถือว่าแน่นมากนะครับเนี่ยครับ มาสเตอร์ดีไซน์นะครับ มือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับว่าในเฟซในอะไรนะครับ ก็แทบไม่มีใครขายนะครับ เพราะว่าเขาแรงนะครับตัวนี้นะครับ คนก็นิยมเยอะนะครับตัวนี้นะครับ แต่มือหนึ่งแต่มือสองก็ในเฟซในเอ่อต่างๆนานานะครับ ก็แทบจะไม่มีใครขายนะครับ เพราะรุ่นนี้คนหาเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องราคานะครับ ก็อาจจะอันนี้หน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ Master Design นะครับ เอ็ม อี เก้าพัน นะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ สี่สิบห้ากิโลนะครับ น้ำหนักทั้งหมดอยู่ สี่สิบห้ากิโลนะครับ ก็เป็นคลาสของ จี เอช อ่าของ อาร์ เอช ดี นะครับ เป็นคลาสของ เอช ดี นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับ ที่ แปด โอห์มนะครับ ต่อข้าง สี่ โอห์มอยู่ที่ สามพัน นะครับ สอง โอห์มอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ต่อข้างนะครับ สิบแปด หรือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แปด ดอกได้สบายนะครับเนี่ยครับ น้ำหนักอยู่ ยี่สิบ โอ้ย สี่สิบห้า กิโลนะครับ น้ำหนักหนักมากนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ได้ แปด ดอก สิบแปด ได้ แปด ดอกแรงแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ มีทั้งหมดมาอยู่อ่าสองแท่นนะครับสำหรับท่านอ่าไหนที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้นะครับอ่าสินค้าของวันที่ สิบเก้า นะครับ ขออภัยนะครับวันที่ ยี่สิบ นะครับ เดือนธันวานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอ็ม อี เก้าพัน นะครับ ของ Master Design นะครับ สัญญาณเข้าก็เป็นอ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สัญญาณออกก็จะเป็นอ่าเป็น speakon หรือขั้วก็ได้นะครับเนี่ยครับ สายไฟนะครับ เส้นใหญ่มาก เกือบเท่านิ้วโป้งนะครับ สายไฟนะครับ แล้วก็ใหญ่มากนะครับ สายไฟนี่เส้นใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ สิบแปดหรือยี่สิบเอ็ด นะครับ แปดดอกได้สบายนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ มือหนึ่งตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณครับ มือหนึ่งนะครับก็ประมาณอยู่ที่ห้าหมื่นกว่าบาท นะครับ มือหนึ่งก็ประมาณห้าหมื่น ครับมือสองผมขายอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท อ่าแท่นนี้นะครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับต่อแท่นนะครับราคาแท่นละสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ เอ็ม อี เก้าพัน นะครับต่อแท่นส่งได้ให้ได้ทั่วไทยนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะครับไม่สะดวกมาก็ เข้ามาชมได้เลยนะครับ นะครับใกล้ไกลก็แวะเข้ามาชมได้นะครับหรือจะผ่านใกล้ๆก็แวะไม่สะดวกมาก็ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนไม่สะดวกมาก็โทรเข้ามาได้นะครับส่งให้ได้ถึงที่เลยนะครับเดี๋ยวลองมาฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับประมาณนี้นะครับ มือหนึ่งก็ประมาณห้าหมื่น มือสองขายในราคาอยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับเกือบครึ่งราคา เหลืออีกนิดนึงก็ครึ่งราคานะครับคุ้มราคานะครับ พันเจ็ดร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับสี่โอห์มอยู่ที่สามพันนะครับต่อข้างนะครับ อ่าสองโอห์มนะครับโหลดได้ถึงสี่พันห้าร้อยวัตต์ต่อข้างก็ เก้าพัน วัตต์นะครับเดี๋ยวก็มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ
อาหารมื้อไหนก็ enjoy ใครมีอาการเสียวฟันอย่าปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาด ต้องใช้เซนโซไดน์
นะครับ นะครับ เสียงกลางก็แปดดอกนะครับสิบแปดก็แปดดอกได้สบายนะครับผม นะครับใช้งานปกตินะครับนี่ครับ นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวลองฟังแท่นล่างนะครับ อ่าบนกับล่างนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ทั้งสองแท่นเลยนะครับ ราคาอยู่ที่สองหมื่นอ่าเจ็ดพันนะครับห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ แท่นล่างนะครับ นี่ครับแท่นล่างนะ ครับแรงๆนะครับ ของอ่ามาสเตอร์ดีไซน์นะครับ ME เก้าพัน นะครับ สิบแปด แปดดอกนะครับ สิบแปด แปดดอกแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ได้ แปด ดอกนะครับ สบายสบายนะครับ หรือจะขับเสียงกลางนะครับ นะครับ หรือจะขับเสียงกลางนะครับ แปดดอกได้สบายนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะครับ นะครับ ราคาแท่นละ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ผิดพลาดประการไหนนะครับ ขออภัยนะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทย มาสเตอร์ดีไซน์ ME เก้าพัน นะครับ สิบแปด แปด ดอก แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ได้ แปด ดอก เบอร์โทรเบอร์นี้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลูกค้า สวัสดีครับ